นั้นวันนี้เราก็เลยนำเรื่องการพิจารณานะครับในการจัดงานนั้นให้คณะกรรมการ โรคติดต่อนะครับ ซึ่งมีหน้าที่ประเมินสถานการณ์ดูแลสถานการณ์การติดเชื้อของจังหวัดกำแพงเพชรได้พิจารณานะครับ โดยมติของคณะกรรมการนะครับ ก็มีมติให้เลื่อนหรือให้งดการจัดออกไป เพราะยังไม่มั่นใจว่าสถานการณ์ โควิดนั้นจะอยู่กับเราอีกนานเท่าไหร่ นะครับ แต่ขออนุญาตกราบเรียนที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะครับว่าจังหวัดของเรานั้นนะครับ เราจัดงานประเพณีตรงตามวันที่เป็นวันมาฆบูชา ถือปฏิบัติมาเกือบ 40 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าเลื่อน ก็ต้องมีแต่คำว่างดจัดไป เพราะฉะนั้นขออนุญาตสรุปว่าปีนี้การจัดงานประเพณีนบพระเล่นเพลง แล้วก็งานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ขอโทษนะฮะงานจัดงานประเพณีนบพระเล่นเพลงประจำปี2564นั้น จะต้องมีการงดจัดไปนะครับ ส่วนงานกาชาดนะครับ ก็ยังมีการดำเนินการได้เหมือนเดิมนะครับ เป็นส่วนของกาชาดโดยการหารายได้ เพราะกาชาดยังมีพันธกิจ 8 ประการในการต้องดูแลพ่อแม่พี่น้อง ก็จะมีการขอรับบริจาค มีการออกสลากการกุศลนะครับ ก็ขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนช่วยสนับสนุนกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับ สรุปก็คือในปีนี้นะครับ เราจะเว้นไป 1 ปีก็คือเรื่องของงานประเพณีนพพระเล่นเพลงที่เราเคยจัดกันมาเป็นประจำทุกปีนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อหรือการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งถึงแม้จังหวัดเราจะเป็นจังหวัดที่ปลอดการติดเชื้อก็ตามนะครับ แต่เพื่อเป็นการระมัดระวังและก็ป้องกันนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถจะคาดเดาได้ตามความเห็นของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ